นี่เราอยู่ห้องพักอาจารย์เหรอวะ
เฮ้ยไอเนทมีอะไรติดคอพวกเราด้วยวะ
ไม่รู้ว่ะมันแกะไม่ได้ด้วยมึง
เครื่องติดตามเหรอวะ
หรือว่าพวกเราโดนลักพาตัววะ กูไม่น่ามากับพวกมึงเลยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ดาวมึงใจเย็นดิ นี่ห้องพักอาจารย์นะเว้ย เขาจะลักพาตัวเรามาทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าอยากออกจากห้องนี้ ต้องเล่นเกมว่ะ กูว่าต้องมีคนแกล้งเราแน่ๆเลยว่ะ ไอ้ป๊อต มึงไปดูประตูดิ
เออเดี๋ยวไปดูให้ เฮ้ยออกไม่ได้วะ ประตูมีบานเดียวด้วยมึงออกไงวะเนี่ย
จริงด้วยมึงเอาไงอ่ะ
เฮ้ย ออกมาอีกแผ่นแล้วนะ ที่บ้านดิ
นับเลข1 ถึง 34ต่อกัน ผลัดกันนับ และนับได้ไม่เกิน3ตัวเลข ใครนับเลขตัวสุดท้าย คนนั้นต้องตาย
กูไม่อยากตายนะมึง
ไอ้ดาว นับไปเถอะจะได้จบเดี๋ยวกูนับเปิดให้เลย
ไม่ งั้นกูขอเริ่มก่อน 1 2 3
ไอ้นี้ต่อเลยเดี๋ยวกูจบให้
4 5 6
7 8 9
10 11 12
13 14 15
16 17 18
19 20 21
22 23 24
25 26 27
28 29 30
31 32
มึงกูไม่อยากตายนะ ไอ้ป๊อตมึงไม่เชื่อมึงก็นับสุดท้ายดิวะ
เออกูทำให้ก็ได้วะ3334
หน้ามึงไงดาว
เลือดที่หน้ามึง ไอ้ป๊อตไอ้เนทไอ้ป๊อตตาย ไอ้ป๊อต กูไม่เอาแล้วอะเนท แต่กูก็ไม่ได้เล่นเลยนะเว้ย กูแค่ดูโทรศัพท์เองอะ
เดี๋ยว มึงจะรีบไปไหน
ปล่อยกูเนทกูไม่อยากตาย
แต่กูว่ามันจะมีทางรอดทางอื่นนะมึง
ก็เป็นเพราะพวกมึงเล่นเกมกันอะกูถึงต้องมาซวยด้วยแบบเนี้ย ปล่อยกูไปเถอะ กูตั้งใจเรียนแต่กูต้องมาตายกับพวกมึงเหรอวะ
เดี๋ยวกูกลับไปช่วยเดี๋ยวกูกลับไปช่วยกันเออนั่นแหละ
อ๋อ ไม่ได้ มึงจะกลับไปช่วยกูไม่ได้
ได้กันบ้านขอเวลาแป๊บขอเวลาแป๊บเดี๋ยว
โอ้ยเฮียเจ็บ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 
ใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้เจ็บเจ็บ
นี่พวกเธอสามคนเล่นอะไรกัน
ข้างโคตรสะอาดเลย
เนี่ย
มึงออกอะไรเนี่ย
นี่ พวกเธอจะไม่หยุดกันใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้มึงมาเจอกูก่อน
เฮ้ยไปก่อน
นี่มึงเร็วดิเอาอีกแล้วที่นี่มาจากไหนเนี่ย ไอ้ดาว